สวัสดีครับผมร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้เราพามาชม Mazda CX สามสิบ นะครับ คันนี้ลูกค้ามาใส่เป็นชุด ห้า ชิ้นนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วยนะครับผม สเกิร์ตรอบคันลูกค้าใส่เป็นรุ่น X-Theme นะครับ X-Theme งานตัวนี้เนียบๆอยู่แล้วนะครับ มาตรฐานส่งโชว์รูมเลยนะครับ เนียบทุกจุด เป๊ะมากๆนะครับ ดีไซน์ก็หล่อๆนะครับผมลูกค้าคันนี้จะสั่งทำสีพิเศษนะครับ ตัดดำด้านล้วนๆรอบคันนะครับเขาลูกค้าอยากให้แบบว่าดิบๆดุๆไปเลยนะฮะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผม ครับลองดูเส้นสายนะครับ สวยคมนะครับ ลงตัวมากๆเลย ด้านข้างซ้ายขวานะครับผมจะเป็นการต่อสเกิร์ตด้านข้างจะเป็นแบบเป็นชายนะครับ เป็นชายเป็นลิ้นเล็ก ๆ นะครับ ต่อลงมาประมาณนี้นะครับผม ครับของถ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ รุ่นนี้แต่งแบบ เรียบๆคมๆกำลังสวยนะฮะรุ่นประมาณนี้ใส่ชุดแต่งที่มันจะดูเยอะๆเลอะๆเทอะๆมันจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้แต่งประมาณนี้นะครับกำลังสวยเรียบหรูทีเดียวนะครับ ด้านท้ายนะครับสเกิร์ตนะครับนี่ครับดำด้านล้วนนะครับ มีเส้นสายมีเขี้ยวคมขึ้นมาสวยงามนะครับผม แล้วก็จะมีตัว เป็นปลายท่อนะครับ ปลายท่อหลอกสองข้างนะครับ ต่อเข้ากับท่อเดิมนะครับ ปลายท่อสแตนเลสนะครับไม่ได้ท่อหลอกท่อสแตนเลสต่อเข้ากับท่อเดิมรถนะครับ ออกจริงเหมือนเดิมนะครับ แต่จะทำให้ท่อใหญ่ขึ้นรับกับสเกิร์ตนะครับ แล้วก็ดูมีตรงนี้มีสปอยเลอร์นะครับ ผมที่ลูกค้าเพิ่มเสริมเสริมขึ้นมา สั่งเพิ่มพิเศษอีกหนึ่งชิ้นนะครับ สปอยเลอร์แบบแนบนะครับทำสีดำเงานะครับ ผมติดตั้งโดยไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ เสริมคมๆหล่อๆประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าอยากแต่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ ทักมาร้าน BR Skirt ได้เลยนะครับผม ร้านอยู่โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ ติดห้างเซ็นทรัลมหาชัย วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ